สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 206 Immortal King Barbarian นะครับ มาเรามาดูของกันก่อนเลยดีกว่า เซตแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเซต Little Rogue กับ Slender นะครับ ซึ่งเซตนี้จะมีโบนัสเซตก็คือทุกๆครั้งที่เราใช้ Primary Resort นะครับ เราจะเพิ่มพลังโจมตี ความเร็วโจมตี และเกราะเป็นเวลา 5 วินาที ซึ่ง stack ได้ 5 ครั้งนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งที่เราจะมาดูกันก็คือชุด Immortal King นะครับ ซึ่งชุด Immortal King จะมีเซตโบนัสก็คือ เมื่อครบ 2 ชิ้น Skill Call of the Ancient จะอยู่ตลอดไปจนกว่าตัว Barbarian 3 ตัวจะตายนะครับ เมื่อครบ 4 ชิ้นจะลด cooldown ของ Wrath of Berserker และ Call of Ancient 3 วินาทีทุกๆ 10 Fury ที่เราใช้ไปนะครับ และเมื่อครบ 6 ชิ้น การใช้ Wrath of Berserker และ Call of the Ancient พร้อมกันจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้น 4,000% นะครับ Fury of the Ancient ก็คือเพิ่มพลังให้กับ Call of the Ancient นะครับ Traveling Plate กับ Compass Rose เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ของ Hammer of the Ancient รวมถึง Conversion of Element นะครับ ในส่วนของคานาคิวก็จะมี Gavel of Judgment ที่จะเพิ่ม Damage of Hammer of the Ancient แล้วก็ Mortrick Blade ที่จะเพิ่มเอฟเฟกให้ Wrath of Berserker แล้วก็ Band of Might ที่จะใช้เพิ่มตัวของเกราะหลังจากที่เราใช้ Skill Furious Charge Ground Stomp Leap นะครับ ส่วนสกิลของเราก็จะมี Hammer of the Ancient Furious Charge Battle Rage War Cry Wrath of Berserker และ Call of the Ancient นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ
Remember that a different path will yield different results.
โอเค มาถึงก็เรียกพวกนะฮะ กด Wrath of Berserker แล้วก็ Call of the Ancient ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งครับ พยายามดู cooldown ไว้ตลอดนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหมดเราก็ใช้เลยนะฮะ
Still recharging.
แล้วก็เราสามารถใช้ Furious Charge ที่จะเร่งความเร็วให้เราเดินได้เร็วขึ้นนะฮึบฮึบฮึบไป ทุบไปได้เรื่อยๆนะครับ damage หลักของ build นี้ก็คือจะเป็นตัวของ ไอ้นี่นะครับHammer of the Ancient เพราะว่า damage เราจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราใช้ Wrath of Berserker และ ตัวของ Call the Ancient นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะช่วยเพิ่ม damage ให้เราพอสมควรนะฮะ 4,000% เพราะฉะนั้นเราก็เดินทุบ เดินไล่ทุบได้เลยนะฮะ พยายามอย่าให้ Wrath of Berserker หมดนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆได้เลยนะ เต็มก็ใช้ เต็มก็ใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้ Fury อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ตัวของ skill มันจะรีเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยครับ ผมก็สามารถกดใช้ได้เรื่อยๆเลย ครับอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วเราก็ทุบไปเรื่อยๆ
Not ready yet.
ปึ๊บ โอเค เดิน map ก่อน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็วนตามทางไป ฮึบ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี้ดีกว่า
No way.
โอเค เข้าไป ชนต่อ โอเค นั่นคือทางลงนะครับ ไปชั้นต่อไปกัน ฮึบฮึบ มา ถ้าเกิดเราพยายามที่จะหา ใช้ Fury นะครับ การใช้ Fury ที่ง่ายที่สุดคือการกด Battle Rage นะครับ มันจะช่วยให้ ตัวของ Critical และ Damage เราเพิ่มขึ้นเนอะ ซึ่งในทางกลับกันมันก็จะช่วย ในแง่ของ การใช้ Fury และทำให้ Cooldown Wrath of Berserker เรา เร็วขึ้นนะฮะ ก็สามารถใช้ทริคนี้ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีมอนให้เราทุบ นี่ โอเค ไป ต่อฮะ เดินวนกันไปเรื่อยๆนะ
Impossible.
ปึ๊บ แล้วก็ พยายามใช้อยู่ตลอด จะเห็นนะครับว่าตะกี้ผมมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่งที่ผมไม่ได้ขึ้น Wrath of Berserker นะ จะสังเกตว่า damage เราหายไปอย่างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น พยายามให้ Wrath of Berserker เราอยู่ตลอดนะ ไม่งั้น damage เราจะหายไปเยอะพอสมควรนะฮะ ไป เราก็ตีตามทางไปเรื่อยๆฮะ โอเค เดินลงต่อฮะ ฮึบฮึบ
The Rift Guardian approaches.
โอเค เคลียร์เรียบร้อย เจอบอสแล้วก็ตีเลย <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆ Immortal King เป็นเซตที่เล่นค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็คือพยายาม maintain Lord of Berserker กับ Call of the Ancient ให้ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนข้อควรระวังก็คือการเดินแมปแหละครับ แล้วก็พยายามอย่าให้2 skill นี้หายไปนะครับ ใช้ให้ได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะสามารถผ่านได้แบบชิวๆนะครับ ดูของผมก็ 3 นาทีเองเท่านั้นเอง โอเค หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนติดตามเพจ Facebook หมี เหงา Channel ด้วยนะ
I'm glad that fate has brought us together on this
ครับซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวัน เลย
You fight with both honor and ferocity.
ซึ่งก็สามารถเข้ามาพูดคุยนั่งเล่น
I know that a pure soul must burn within you.
ชิวๆกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ